จังหวัดอื่นที่ไหนฝนตกบ้างไหมครับตอนนี้เชียงใหม่อำเภอแม่แตงนี่ ตกหนักเลยนะครับผม เรื่องต่อไปนะครับชื่อเรื่องว่า วิญญาณรถชนหมู่ คืนที่ไม่มีวันลืม เหตุการณ์นี้นะครับผมเกิดขึ้นบนถนนสายรองชนบทของภาคเหนือ เมื่อหลายปีก่อน เส้นทางคดเคี้ยว และมีเนินสูง รถบรรทุกสวัสดีคุณเก๋ครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับผม เมื่อคืนนอนเต็มอิ่มนะครับคุณเก๋ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายรองชนบท ของภาคเหนือ เมื่อหลายปีก่อน เส้นทางคดเคี้ยว และ มีเนินสูง รถบรรทุกรถเก๋งและรถจักรยานยนต์หลายคัน วิ่งผ่านในเวลาเดียวกัน คืนวันนั้น ฝนตกหนัก หมอกลงต่ำมากนะครับทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็น ไม่ดีนะครับแทบมองไม่เห็นเลย เวลาประมาณ 2 ทุ่ม รถบรรทุก10 ล้อเสียหลัก ถลายมาชนกับรถเก๋งที่ขับสวนทางมาอย่างแรง พุ่งชนกันตูมจนเกิดอุบัติเหตุหมู่ มีผู้เสียชีวิตทันทีหลายราย และผู้บาดเจ็บสาหัสอีกจำนวนหนึ่ง ชาวบ้านที่มาช่วย ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า ร่างบางส่วนติดอยู่ในซากรถ และไม่สามารถช่วยออกมาได้ คืนแรกหลังเกิดอุบัติเหตุ ชาวบ้านหลายคนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆถนนสายนี้ ได้ยินเสียงรถชนซ้ำๆแล้วก็ตีลังกา เหมือนรถยังวิ่งอยู่กลางถนน ทั้งที่ ไม่มีใครขับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่บ้านติดถนน เล่าให้ฟังว่า เขา เห็นไฟหน้ารถเก๋งสว่างวูบวาบอยู่กลางหมอก แต่พอเดินไปดู ก็หายไปทันที หลังจากเหตุการณ์อุบัติเหตุหมู่ครั้งนี้ คนที่ขับรถผ่านเส้นทางนั้นบ่อยๆ ได้เล่าให้ฟังว่า ช่วงเวลากลางคืน เขาจะเห็น เงาของคนโบกรถ ให้จอดริมถนน แต่พอเข้าไปใกล้ๆ ไม่มีใครอยู่ แล้วบางคนเขาก็จะเห็นร่างคน ติดอยู่ในซากรถลอยขึ้นเหนือพื้น แล้วก็หายไปทันที ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ยังหาทางกลับบ้านไม่ได้ จึงวนเวียนอยู่บนถนน และตามรถที่วิ่งผ่านไป ผ่านมานะครับ ความหลอนยังไม่จบ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ขับรถกลับบ้านในช่วงกลางคืน เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนน เขาต้องเบรกรถกระทันหัน แต่พอหันกลับไปมอง เด็กคนนั้น ได้หายไปแล้ว และมีเพียงรอยยางรถนะครับ ปรากฏอยู่บนพื้นถนน ครั้งอื่นๆมีผู้หญิงขับรถผ่านจุดเกิดเหตุที่รถชนกันและตุยหมู่ จุดเดียวกันนี้ เขาได้เห็นไฟหน้ารถเก๋งพุ่งตรงเข้ามา ทั้งที่ไม่มีรถ รถเนี่ยบนถนนเนี่ยคือไม่มีคันอื่นนะแต่เธอเห็น รถพุ่งเข้ามาหาเธอ เธอก็กรีดร้องและก็ขับหนีไปตลอดทาง ถ้าเป็นผมก็คงจะรีบขับไปให้เร็วที่สุด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสงสัยผมก็จะหยุดดู สักนิดแล้วก็ลุ้นระทึกว่า ผีจะมาหลอกใกล้ๆไหมหรือแบบ จะยังอยู่เปล่า แล้วจะมาหลอกเพิ่มอีกไหมอันนี้คือสิ่งที่ คือเวลาผมก็เคยเจอผีลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ ก็ พอผ่านเหตุการณ์ที่จุดที่ตุยหมู่กันมาเยอะๆก็เกิดพิธีขอขมาดวงวิญญาณกัน เพื่อให้เหตุการณ์ตรงนี้ได้สงบลง อันนี้ก็ต้องบอกทุกคนว่า เป็นสิ่งดีนะสำหรับชาวพุทธ นะครับ ประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนาเนาะโดยมากนะ ก็จะมีพิธีกรรม ในการ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ ขอขมาขออโหสิกรรม คือถ้าเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้า คือพระองค์ท่านบอกว่าไม่มีอะไรบังเอิญในโลกนี้ใช่ไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเหตุและผล เคยเกี่ยวเนื่องเคยทำอะไรกันมาแล้วทั้งสิ้น อย่างบางคนบ้านอยู่ข้างถนน ทำไมต้องอยู่ข้างถนน ที่ดินก็มีเยอะแยะใช่ไหม ทำไมไม่อยู่ในตอกซอกซอย ทำไมไม่ไปอยู่ในหมู่บ้านไปอยู่ข้างถนนใหญ่ รถวิ่งเพียบแล้วโอกาสที่จะมีอุบัติเหตุข้างหน้าบ้าน ก็มีนะครับ อย่างแอดมินผมตอนนี้ไปร้องเพลงนะครับผมก็ไม่รบกวนเขาให้เขาได้ไปพักผ่อนนะ อยู่ชัยนาทคุณกัลยานะก็บอกว่าเคยมีอุบัติเหตุ ขนาดว่า แหลกเหลว นะครับต้องช่วยตักเลยนะตักเลย ประมาณมันสมองอะไรเงี้ยนะ ส่วนตัวผมก็ เคยเจอวิญญาณที่น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์นะ แขนขาด นะครับหรือว่ามีขาขาดด้วยนะ ตุย ผมผ่านไปเห็น ในเมืองนครปฐม ผมก็ คือถ้ามันอยู่กลางถนนเนี่ยเดี๋ยวเละ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์แล้วมันจะอันตรายต่อคนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็รถอะไรเงี้ยนะ ผมก็ลงไปแล้วก็ยกมือสงสารนะ ก็ช่วยเขาด้วยการ หยิบขาเขาเนี่ยเอาไปวางไว้ข้าง ข้างถนนนะครับ รถจะได้ไม่ทับ นะก็เป็นคราวหนึ่งก็เคยช่วยอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ สวัสดีทุกคนนะครับใครมีเรื่องผีอยากขึ้นมาเล่าเชิญนะครับ พิธีกรรมที่ชาวบ้าน ที่เกิดอุบัติเหตุหมู่เนี่ย รถชนกันตุยเยอะเนี่ยเขาทำก็คือ จุดธูปเทียน108ดอกริมถนน แล้วก็มีการสวดบังสุกุล ให้ผู้เสียชีวิต นะครับ หลังพิธี ทำเสร็จไปแล้ว เสียงกรีดร้องและไฟรถประหลาด ก็ได้ลดลงไป แต่ บางคืนที่ฝนตก หรือหมอกหนาๆ คนผ่านถนนก็ยังได้ยินเสียงกระจกแตก รถหมุนตีลังกา และเสียงเรียกชื่อผู้ตุย ถนนสายนี้นะครับ จนถึงทุกวันนี้ คนในพื้นที่ก็ยังเตือนกันว่า ห้ามขับรถตอนกลางคืนสวัสดีคุณติ๋มเด้งดึงครับผม อย่าขับรถตอนกลางคืน นะครับ ในฤดูฝนที่หมอกจัด เพราะบางครั้ง จะเห็นเงารถชน วิญญาณผู้เสียชีวิต ลอยตามถนน เป็นเครื่องเตือนใจว่า อุบัติเหตุร้ายแรง ไม่เคยจบง่ายๆนะครับ ผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุหลายคน บอกว่า ความเฮี้ยน อยู่กับถนนตลอดมา และไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องทั้งหมด เพราะหลอน เกินกว่าที่คำพูดจะอธิบาย เรื่องนี้ก็จบเพียงนี้ คุณสีฝุ่นมีเรื่องผีเล่าไหม คุณสมศักดิ์คุณพันนานาสวัสดีนะครับ คุณขอเล่นด้วย PYK คุณปอปอนี่ก็ชอบฟังเรื่องผีเนาะ สวัสดีคุณกาญจนา นะครับก็มิตรรักแฟนผีนะครับ คุณธันนิชา คุณปฏิมาสวัสดีนะครับ ขึ้นมาคุยได้นะครับขึ้นมาคุยได้ เราไม่เก่งขึ้นได้ครับขึ้นได้ เราไม่เก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถามแล้วก็ตอบผมแล้วกันนะครับ คือเหมือนเราคุยกันนะครับไม่รายการผมสบายสบายครับแบบเบิร์ดเบิร์ดนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมากครับกดขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมถามแล้วก็ตอบคำถามผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าคุณสีฝุ่นเคยเจอผีอะไรนะ ขึ้นมาได้ครับ ไม่ต้องเขินอายครับไม่เก่งไม่เป็นไรครับแต่คุยภาษาไทยได้แล้วกันนะครับผม คือถ้าเกิดคุยภาษาอื่นผมจะงงนะครับ เดี๋ยวผมเก็บข้อมูลในนี้ก่อนนะ